เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องไรอันกันนะคะ วันนี้น้องไรอันมีถ่ายละครนะคะ เพลงลำคำเขื่อนแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เจอกันวันนี้ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หยิบโพสต์จาก Facebook ไมค์หมดหนี้นะคะ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอันได้ฟังกันค่ะ วันนี้นะคะพบกับเพลงฮิตสองแนวนะคะ จากศิลปินเสริมโชคค่ะ คิดคิตตี้ โชว์เปิดศึกจากไรอันและการป้องกันแชมป์ของน้องโฟกัส แชมป์ห้าสมัยที่ไม่ได้ดั่งใจและผู้ท้าฝันคนใหม่ ที่มากับเสียงร้องโดนใจจนกรรมการ love สุดๆ แฮชแท็กไมค์หมดหนี้เสียงโชค วันศุกร์นี้นะคะ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกโมงเย็นนะคะ ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้น้องไรอันนะคะก็ได้ร้องเพลงของน้องไอซ์ศรัณยูนะคะ เพลงคนใจง่าย เพลงนี้นะคะ เป็นแนวดนตรีที่สนุกสนานค่ะ ต้องทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ รอชมค่ะ รอเป็นแรงใจหน้าจอนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ต่อด้วยโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตกันเลยค่ะ มิตรภาพก็เหมือนดวงจันทร์ อาจมองไม่เห็นทุกวัน แต่ก็รู้ว่ามันไม่ได้หายไปไหน แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ โพสต์ที่สองจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ สวนแตงสุพรรณบุรี น่ารักมาก ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับ คิดถึงสุดๆ เดินทางปลอดภัยนะครับ พบกันใหม่งานหน้าครับ โพสต์ขอบคุณนะคะ จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งความน่ารักของน้องไรอันนะคะ ที่เสมอต้นเสมอปลายมากๆ หลังจากลงเวทีทุกครั้งนะคะ น้องก็จะต้องโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของจังหวัดนั้นๆที่ไปแสดงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต และ Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ